ขยะมีใครใช้เลยเพราะคนไม่มาไง
ใช่ไหม โอ้
เออถ่ายเอาไว้เออดิ
เยอะมาก โอ้โห หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลานะครับว่าจะมีหรือเปล่าครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหน่าจะเป็น สงสัยเพิ่งขึ้นแน่นอนนะครับโอ้โหดู ตัวดำ น่าจะเป็นปลาธรรมชาติจากทุ่งนานะครับตัวอย่างดำเลยครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ เออไม่ได้อะไรมาซะด้วย สวัสดีครับพบกับผมมิกจากช่อง khunmickchannel นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมายกตะข่ายนะครับตะข่ายดักปลาเนื่องจากน้ำท่วมนะครับ
ปลาตัวเล็กนั่นแหละปลาใหญ่
น้ำท่วมอย่างนี้ก็
ปลาเล็กๆเออ
ปลาต้องมากับน้ำใช่ไหมครับ
อันนู้นไม่ถ่ายตอนยกยกตรองด้วยเด้อปลาตัว
อ๋อ ครับครับ น้ำนี่ไหลแรงมากเลยครับ
เห็นไหม
โอเค
ตอนเขาจับตรองเห็นไหมเยอะๆเลย
โอ้ เยอะนะลุงนะ
เออเยอะเลย
โอ้โห
ญาติพี่น้องไหมมาเอาไปแบ่งมา
อ๋อ โอ้ครับครับขอบคุณครับลุง มันทำไมเยอะจังครับ อือหือ นี่ครับปลา ไหลมาจากน้ำนะครับจากธรรมชาติ
ใหญ่
เขาส่วนมากเขาก็จะเอาไปไปหมกใช่ไหมลุง
เออมกก็ได้มก
เอาเอาไปหมกเนาะ
มกมกใบกล้วยอ่ะ
หมก ทำปลาร้าเนาะ
เออ
โอ้
ได้ไม่มกมกกินเลยอ่ะ
ใช่ไหม โอเค โอ้ครับ
ถ้าเป็นลูกตะไคร้เราซอยตะไคร้
อ๋อ
ซอยตะไคร้ก็ ต้นหอม
ครับครับครับ
ได้เออตะไคร้ก็
อู้มันมันมันเข้ามันเข้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอลุง
เออแล้วเอาอะไร
<coughs>
รูปไปไปเลย สามสิบนาทีเองเมื่อกี้ไป
เหรออู้
ไปถึงชั่วโมงที่ไหนเนี่ย
อ๋อถึงชั่วโมงแล้วมาอีกใช่ไหม
เอากับยอดมะขามอ่ะคือมก มกมกใบกล้วยเนาะ
อืม ครับครับครับ โอ้แต่ปลาใหญ่ไม่เข้านะลุงเข้าแต่ปลาเล็กอ่ะ
มี
อ๋อ
ยากหาปลาใหญ่ยาก
ก็น้ำมันเพิ่งมาเนาะจะให้ทำยังไงใช่ไหมล่ะ อืม
น้ำมันเพิ่งมาวันเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่
แต่ปลาน้อยๆ แต่คนรู้เขารู้จักทำกินอร่อยนะ
ครับครับครับ
บอกทุบปลาบอกทุบ
อืม โอ้ มัน มันไม่มียาเนาะยาไอยา
โอ้ปีนี้ลุง
ทำข้าว ครับ
ยาขายามีใครใช้เลยเพราะคนไม่มาไง
ใช่ไหม โอ้
เออใช้เอาไป
เยอะมาก
เออ
โอ้โห
ยกไปนู้นเลย
ครับ
เนี่ยไอ้ไทย
โอ้โหเยอะมากเลยครับดูครับนี่
เออ สดๆเลยปลาสดๆเลย
นี่ก็เป็นปลาสลิด
ธรรมชาติเลยเนาะ
โอ้โห
นี่ปลาธรรมชาติเรา
เนี่ยหมกนี่อร่อยนะแซ่บเลยเลยหมก ปลาหมอ
ทำแต่เรากินไม่มีอะไร
โอ้โห
ใบกล้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ยแมงอะไร
เอาถ่ายมาสิ ครับ ไอ้ออกช่องสามสีอะไร
นี่ <laughs> นี่เป็นเจ้าของนะครับ
โอ้ เออ
ผมขับรถมาลุงแกก็เรียกผมมาเอาปลานะครับ
ไม่ต้องยานนะมันก็นำให้เอาไงของลุงไปไกล
ครับ นั่นแหละ ใช่ไหม
ไปทางลาดยางนู่นอีก
โอเค อ๋อ
ไปอย่างงี้เหมือนกัน
อืม
แต่เอามานี่ใกล้กว่า เอาของลุงต้องไปทางบ้านพี่กรุง
ครับครับใช่ไหม
ทาง เออ
ตรงนั้นเยอะไหมลุงปลา
เยอะอย่างงี้แหละ
บอก
แต่เอาอย่างนี้
โอ้โห
อันนี้อันนี้ใกล้กว่าไงให้มา
อืม
ของลุงไปตามทางลาดยาง
ครับ
นาอยู่ทางนู้นแหละ
โอ้มีปลาขาวด้วย
เออนู่นปลานู่น
ปลาสลิดปลาขาว ปลาหมอปลาปลาช่อน
ไอ้ ก็เอาไปทั้งหมดเลยวะไอ้หนุ่มเอาไปทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ปลาอะไรอันนี้อะไรเงี้ย ปลาอะไรเงี้ย
ปลาไม่โตปลานี่ปลาแค่นี้แหละแต่ทำปลาจอมอร่อย
บอก มันปลาเค็มเค็มเนาะ มันปลา
แต่ถ้าไทยเขาเรียกอะไร
ปลาปลาไหลไม่ใช่ว่าปลาหลดปลาหลดไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ไม่ใช่โอ้นี่ลูกลูกปลาหลด
ลูกปลาหลดใช่ไหมโอเค
ลูกปลาหลดเออไม่ลูกลูกปลาหลดเนี่ย
โอ้ ลูกปลาหลดครับ
เออลูกปลาหลด
อืม โอ้ อย่างเยอะเลยลุงแล้วผมผมจะเอากลับยังไงเนี่ย
เอาไง เอาเอา นี่ใส่ถุงปุ๋ยไปไง
โอ้
เออไปแบ่งรู้
โอเค ผมก็กินไม่หมดหรอกเนาะคนเดียวอ่ะเอาไปแบ่งกันนั่นแหละแบ่งแบ่งเขานั่นแหละ
ก็ไปแบ่งไว้ อะไรไปทำ
อืม
อะไรกินก็ทำไปวะ
ครับ
ทำไปจมอะไรก็ได้ทำไปหมกอ่ะ
นี่ทำประจอมนี่ นี่ได้เลยใช่ไหม
ได้
ต้องเอาขี้มันออกไหม
เอาขี้ออกเลย แต่เราไม่ถ้าคนทำเป็นอ่ะ
อืม อืม
เขาไปหมักไว้ไง
ครับ
หมักแล้วใส่กระตรอง
อืม
แล้วเขามาทุบทุบทุบ เอาขี้ออกไง
ครับ
ถ้าเขาทำเป็นนะต้องบอกไว้เขา
โอเคเลย
นี่เราหมกหมกหมกกิน
อืม
เอาไปหมกเออหมกกินดีกว่า
ครับหมกกิน โอ้ดูปลาข้างล่างเต็มเลยครับเต็ม เยอะมากเลย แต่น่าเสียดายนะครับที่ว่าน้ำมันเพิ่งมาถ้าเกิดน้ำมันมาตั้งนานนี่ป่านนี้ก็น่าจะมีตัวใหญ่ๆอ่ะ ตรงนี้น้ำเยอะมากครับ ทำให้ถนนถูกตัดขาดนะครับไม่สามารถไปได้ครับนี่ครับ โอ้โห ดูสิ น้ำแรงมากครับ ตรงนี้จะเป็นห้วยนะครับห้วยนี้ จะมีความลึกพอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้น้ำมันเอ่อล้นมา แสดงว่าปริมาณน้ำมันเยอะมากทีเดียวครับ นี่ครับทางนี้ก็ เต็มไปหมดเลยมีแต่น้ำเลยครับ ผมก็ไม่กล้าไปครับ <laughs> กลัวมันจะตกลงไปในน้ำครับ โว้ โห โอ้ น้ำก็ท่วม โอ้ ว้ายไปยังไงเนี่ย นี่ครับทุกคนโอ้โหน้ำน้ำน้ำเยอะมาก ท่วมถนนไปหมดแล้ว โอ้ ไปยังไงได้วะ อ๋อ เต็มถนนเลย เฮ้ยรถดับ โอ้รถดับเฉย โอ้โห โอ้ ดูดิทุกคนโอ้โห มีแต่น้ำเลยครับเต็มถนนเลยครับ โอ้ ดับอีกแล้ว โอ้โห ดูดิครับ ผมจะไปยังไงได้เนี่ย โอ้ น้ำนี้ใสดีนะครับ ข้างๆมีแต่ทุ่งนานะครับ
กดติดตามช่องคุณมิก Channel ได้ตรงนี้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ